ติดตาม
กัน
ต่อไปค่ะถวายภัตตาหาร
นี่บอกว่าขัน
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นขันพี่ใช่ไหม
เออขันกับไปนั่น
ขันที่พี่มาตักบาตรเมื่อเช้าเปล่า อ่ะเดี๋ยวมองหาให้ เดี๋ยวมองหาให้ ตอนนี้พี่ยุทธกำลังตามหาขันใส่บาตรเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่นลงว่าง <laughs> อยู่แถวนี้ละไม่ได้เอาไปดอก เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ เจอเดี๋ยวก็เจอต่อไปถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์ค่ะทั้งหมด9 รูป
แล้วหมอนะมาก่อนหมออาหารนะเพราะว่า ยายไปที่ก็ อันนี้มันเบิดเราค่อยเอาผ้ามา มันจะพอเครื่องกัน หมอมาก่อนหมอมาก่อน
ตอนนี้
เลื่อนไปเลยแล้วทุกๆก่อน
ยกหมอให้พระภิกษุสงฆ์เพิ่นเลย
หมอเรื่องขนมเส้นนั่นแหละ อาหารนะมาก่อน นี่เอานี่ไปไว้ก่อน
เจ้าภาพเพิ่นนะ
มันต้องมาน้ำกันได้กับขนมเส้น มาจะน้ำมวย
ตอนนี้โยมแม่ออก ผู้หญิงผู้ชายกำลังทยอยถวายภัตตาหารนะคะ
ไหม ยังไหม ไหมเพิ่นถาม อู้แหลมเพิ่นถาม
ค่ะ แม่อยู่บ้านนี่บ่
บ่ค่ะอยู่บุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อเป็นญาติกับเพิ่นแม่นบ่โอ้ ไปทางไหนคะบ้านแม่ไปทางไหน ทางบ้านม่วงบ่
เออแม่ ทางบ้านม่วงอะไรไปทางบ้านม่วง
อ๋อ บุรีรัมย์อ๋อมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้เป็น หมายถึงเป็นพี่น้องทั้งพ่อหรือว่าทั้งแม่โอ้ ทั้งพ่อพ่อเจียด หน้าสีนวลเลยบ่
แก้วสีนวล
แก้วสีนวล เป็นอ้ายบ่เป็นอ้าย เป็นพี่ชาย
แล้วหนึ่งสี่คนปีสามใช่ไหม ปีสามตำที่ดับ จัน
อาหารอร่อยจริง อาหารอร่อยจัง เจริญอาหาร
แต่คนที่สั่งแล้ว ไปอยู่กับมอเกิดไป น้องเหลืองที่
นอนหลับบ่คะมื้อคืน
หลับอยู่ค่ะ
บ่ดนตรีเพิ่นเลิกจักโมงตี 3บ่
ตี 2นะเพิ่นตีกันเลย
อ๋อตีกันบ่อ๋อมีตีกันอยู่ติ ขนาดมีอปปรควบคุมอพปร ก็ยังตีคือเก่าติ
มีตำรวจก็ มีแต่เขาว่าไปไกลเนาะ
ถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์ค่ะทยอยถวายเพิ่น พระทั้งหมดมี9รูปด้วยพี่น้องเด้อ เพิ่นนิมนต์มา9รูป ตอนนี้กำลังถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์9รูป อาจารย์ลี่เพิ่นเป็นพระประจำ วัดป่าบรรอุดมนะพี่น้อง
แม่นแม่นเนี่ยครับ ปลานี่ก็แม่นเนี่ยปลานิ่น ใช่ทุกข่อยได้แล้ว
ไม่อยู่เนี่ย
อันนี้เพิ่นอยู่บ้านปากเลยเนาะ อาจารย์ลี่วัดป่าบรรอุดมมันบ้านปาก นิมนต์เพิ่น ยุทธดูแลความเรียบร้อยค่ะพี่ยุทธ ดูแลความเรียบร้อยในงานพ่อแหลมก็ดูแล
ขนมกับมานี่แหละ มาอีกคือเก่าดอกขนม เอามานี่ยายไปอีกคือเก่า คือบ่เครื่องหมดเนาะบัด <laughs> ว่ามันเบิดแล้วเว้ย ขนมหมกม่วหมดเลยเหรอ ครับ ยักแล้วเอาไปใส่ซะหน่อย เฮ็ดไปใส่สิ หาถามบ่
น้องเดือนค่ะ ประจำตำแหน่งถวายภัตตาหาร
เมื่อย งานเปิดไฟเพิ่นนั่น
มันนั่งไอ้นั่งที่ดีดอกนะ แต่ว่า ใจที่ ไว้นั่งกันคืนแล้ว นั่งที่คืนแล้วไป
ไปกินหมูหมูต่อ
ของหอยแยง เรียนเลย ของหอยแยง ของแยงเลย ท้ายนี้น้องจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ